ต่างกัน5 เท่า มันไปได้ไง แต่ไอ้รูปข้างในอ่ะทุกคน มันเป็นอีกแบรนด์นึง
พวกนี้เติมได้ไม่อั้นเลยใช่ไหมพี่
เฮ้ย ทุกอันเลยเหรอคะ อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์กันว่าชีวิตจริงกับโลกในจอ อันไหนคุ้มกว่ากันแน่ เพราะตอนนี้นะคะ ชีวิตของเราอ่ะมีทั้งชีวิตจริง ที่ต้องไปใช้จริง ๆ กับโลกในจอเนี่ยแอบแฝงผสมกันอยู่แต่เรา
แกแอบไปมีแฟนโลกในจอ
ไม่ใช่ แต่เราไม่เคยรู้เลยทุกคนว่าการที่เราเนี่ยใช้ชีวิตจริง ๆ กับใช้ชีวิตผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์อ่ะอันไหนคุ้มกว่ากันแน่
แก สติแกเลอะเลือนแกเริ่มแฝงไม่ออกแล้วว่าชีวิตจริงแกคืออะไรแล้วชีวิตจอคืออันไหนแกกำลัง เลอะเลือนฉันเป็นใคร
แกก็คือทัชชี่ไง
ฉันเป็นอะไรกับแก
แกก็เป็นมากกว่าเพื่อนไง
เป็นมากเกินกว่าเพื่อน
เขาจะเป็นทีมออนไลน์ เป็นทีมในจอ ส่วนทัชจะเป็นทีมชีวิตจริงนะคะ และของทุกอย่างในวันนี้แล้วก็จะต้องเป็นหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลย แล้วมาดูกันว่าออนไลน์หรือออฟไลน์อ่ะ อันไหนจะคุ้มกว่ากัน เพราะตอนนี้โลกเราอ่ะมันแพงเหลือเกินโดยเฉพาะกรุงเทพ
ฉันมั่นใจ ว่า ของในชีวิตจริงไงก็ถูกกว่าเพราะอย่าลืมว่าของที่ออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆเก็บกำไร เก็บค่าคอมเก็บค่านู่นค่านี่เยอะนะ
พิสูจน์กันเลย เริ่มแรกนะคะทุกคน เช้ามาแบบนี้ เรายังไม่มีชุดเสื้อผ้าเลยใส่เลย เราต้องไปหาเสื้อผ้าก่อน
แล้วเสื้อผ้าอยู่ในตู้เสื้อผ้าล่ะ มันเป็นของ นอกจอเงี้ยเหรอแกใส่ไม่ได้ ต้องซื้อของที่อยู่ในจอ
ใช่ ส่วนทัชชี่นะทุกคน ก็ต้องไปซื้อของที่แบบเป็นเสื้อผ้าตัวเดียวกันเป๊ะๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาหาชุดก่อน ก็เสื้อผ้านะที่แบบเขา
แกเปิดดูอุณหภูมิประเทศกรุงเทพทำไม
ฉันดูอุณหภูมิเพราะว่าเดี๋ยวแกต้องออกไปข้างนอกไง แล้วเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไป มันจะแบบโอเคค่ะ ทุกคนเราเลือกอันนี้นะ เป็นเสื้อผ้าสีขาวค่ะ
วันเดียวส่งด่วน
ไปดูหน้าร้านอะยังไม่รู้เลยว่าจะเจอของหรือเปล่า แต่ออนไลน์ไม่ต้องโดนเลือกเลยทุกคน แค่คลิกอะก็ของก็มาเลย นั่งรอของก่อน
ดูทรงช็อปต่อ
รู้เรื่อง ทีมโลกจริง โลกในจออ่ะมันแตะต้องไม่ได้โอ้โห นี่แหละ นี่เลยใช่เลยมาโลกจริงเราจับดูก่อนได้ดมได้
ดมถุงเท้า
มันมีคนลองมาก่อนนี่เสื้อขาวมาดูกันว่าระหว่าง ชีวิตโลกนอกจอกับโลกในจอจะเหมือนกันไหมทำไมจุมม่ามันดูสบายจังวะ
ได้มาแล้ว
เดินถือตั้งนานเพิ่งเห็นว่ามันเขียนว่าใส่แล้วไข่เย็น
อันนี้นะทุกคนเขาได้มา74 บาท
199 บาทนี่ลดราคานะจริงๆ259
แต่ตอนนี้ออนไลน์อ่ะถูกกว่าไปแล้ว
เหมือนกันเปล่า
ไอ้ก้าวแก่ว่ะ
แหมของฉันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย
ต่างกันแบบเยอะอยู่นะเฮ้ย
ทำไม ทำไม ทำไม
ทุกคนว่ามันเหมือนกันไหม
แต่ความบางอะไรอย่างนี้เหมือนกันเลยว่ะ
จริงมันเหมือนกันมากเลยดูโลโก้นะทุกคน
สีแกดูซีดกว่าหน่อยไหม
จริงทำไมเขารู้สึกเหมือนกัน
รู้สึกว่าสีไม่คมเท่าอันนี้มันดูคมกริบอะขอบอะไรเงี้ยอันนี้มันดูแบบฟุ้งหน่อยๆ
เบอร์นิดนึงแต่ก็อาจจะเป็นแค่แบบล็อตการผลิตหรือเปล่า
เฮ้ย XL เหมือนกันหมดนะเสื้อดับกลิ่นเฮ้ยก็เหมือนกันหมดเลยแต่สีนี้มันดูเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวนะเฮ้ยทรงแขนไม่เหมือน
ทำไมเฮ้ยความกว้างแขนไม่เหมือนได้ไง
เฮ้ยมันไม่เท่า อันนี้แบบเหมือนกับว่ามันบีบร่องแขนให้แบบว่าแนบแขนเว้ยแต่เนี้ยจะแบบบาน
ทาบกันเลยดีกว่าทุกคนเพื่อความชัวร์
อ๋อเอ้ยก็เหมือนกันนะเฮ้ยจะเห็นอะไรของแกเนี่ย เฮ้ย
อ้าว
หรือว่าเป็นของหลุด QC
เป็นไปได้ปะ
มีสิทธิ์เพราะมันถูกกว่าเยอะเลย
แต่ว่าคุณภาพนะคะทุกคนซื้อออนไลน์เหมือนจะไม่สามารถดูของก่อนซื้อได้ก็เลยทำให้บางทีเราหลุด QC ก็เลยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ซื้อมามันหลุด QC ออฟไลน์อ่ะสามารถไปดูของเช็คของก่อนซื้อได้
แต่ก็เช็คไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
มันอยู่ในถุง ที่ต้องแกะออกมาดูเอง
แต่เขามีตัวอย่างผ้าให้ดูไง
ก็เลยจับก่อนว่าชอบผ้าแบบนี้ไหมหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณภาพเท่ากันแต่แค่ QC เนี้ยบกว่า นั้นดู QC แต่ถ้าเกิดถามว่าใส่ได้ไหม เราก็แค่ตัดได้นี่ออกป่าวะ
74 บาท
ฉัน199แกถูกกว่า125 บาทเหรอ125 บาทเลยเหรอ
ออนไลน์ชนะ
แข่งกันใช่ไหม
แข่งกันอยู่ ประหยัดกว่าคุ้มค่ากว่าถึงจะหลุด QC นิดหน่อยเดี๋ยวเราก็ตัดเชือกเอาได้ค่ะทุกคนต่อเลยดีกว่าทุกคนเราจะต้องแต่งหน้ากันแล้วแต่ว่าช่วงนี้มีสิวขึ้นดูดิเขาแบบสิวขึ้นเยอะ
โอ้ตรงนี้เต็มเลย
เนี่ยตรงเนี้ย
อุ้ย
ก็เลยว่าจะต้องมาสิวซะหน่อยก็เดี๋ยวเขาสั่งออนไลน์มาส่วนทัชชี่จะไปซื้อที่หน้าร้านนะทุกคน
อีกแล้วออนไลน์ชนะเลยดีกว่า
ใจเย็นก่อน
ค่ารถค่าเหนื่อยค่าน้ำมันแถมเสื้อก็แพงกว่า
ไม่แน่มันแค่อย่างแรกไงทุกคนเราจะรู้ได้ไงเรายังไม่ใช้ชีวิตทั้งวันเลยสั่งของออนไลน์ก่อน
เฮ้ยส่งรูปมา ไปหาซื้อ ปวดขาเลยเป็นเกา
อันนี้แหละ ม้าเขียว
เข้าห้างออกห้างทั้งวัน ทำไมฉันไม่ได้ใช้ชีวิตในจออ่ะ
แบบนี้แหละถูกต้องแล้วพี่
หาไม่เจอตาลาย อยู่ไหนวะ อุ้ยเจอพอดี ใช้ได้เลยปะเนี่ย
ใจเย็นซื้อก่อน
ได้ของผมมาละ และของเนี้ยแหละ ทำให้ผมชนะจุม่าชนะไปได้เลยวะ
คือตอนนี้รอของออนไลน์มาส่ง ทุกค ออกไปข้างนอกกันหมดเลยอะออฟไลน์ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยได้ไปเที่ยวด้วยแต่ออนไลน์ก็อยู่บ้านมีความสุขแนว introvert ได้ค่ะ ปลูกต้นไม้กัน แมวไม่กินนะทุกคนเลยต้องเอามาลงดินออนไลน์ได้ของแล้ว ออฟไลน์รถติดอยู่แน่เลยอะ
ได้มาเรียบร้อย
เป็นไงใส่แล้ว
โอ้ยเย็นไข่อะ
<laughs> เขาใส่เสื้อแล้วเขาไปเจออันนี้มา
เจออะไร
มันหลุด QC กว่าเดิมตรงหน้าตะเข็บ
อืม
เธอเห็นไหมมันไม่หลุดอ่ะ
อ๋อให้ดูนี่เช็คเหรอ
มันน่าจะหลุด QC จริงๆเว้ยมาดูมาร์กกันดีกว่ามาร์กของเขาถูกมากๆทุกคนเขาได้มาในราคา
62 บาท
ของฉันเนี่ย340
ต่างกัน5 เท่าเป็นไปได้ไง ลองแกะดีกว่า มาแล้ว ฮะ
เฮ้ยฉันว่ามันเริ่มไม่เหมือนละ
ทำไม
ทำไมมันดู
หน้ารูปมันคือรูปเดียวกันเลยนะแต่โลโก้ไม่เหมือนแล้ว
ไอชื่อโลโก้แบรนด์ไม่เหมือน
จริงๆแล้วอ่ะมันราคา79 บาทนะทุกคนแต่ว่าเขาเพิ่งมาเช็คในแอปที่เขาซื้อเว้ยคือข้างหน้ามันเขียนเลยว่าเป็นแบรนด์นี้แต่ไอ้รูปข้างในอ่ะทุกคนมันเป็นอีกแบรนด์นึงขอไม่เปิดเผยชื่อแบรนด์แล้วกันนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะการที่แบบรูปปกเป็นแบรนด์นึงแล้วถ้าคนไม่สังเกตจะเป็นอีกแบรนด์นึง
ภาพตอนกดตะกร้าถ้าเกิดเรากดซื้อเลยอาจจะไม่เห็นถ้าเกิดกดตะกร้าแล้วมาสังเกตไอ้รูปเล็กๆที่แบบอยู่ในภาพตะกร้ามันคือยี่ห้ออื่น
ได้มาคนละแบรนด์เฉยเลยแต่รูปปกเป็นรูปเดียวกัน
ได้ด้วยแบบนี้ทำได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้อันนี้ไม่โอเคเลยทุกคนเดี๋ยวมาลองใช้ดีกว่าว่าข้างในเหมือนกันเปล่า
ใช่ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะสรรพคุณบรรทัดการวางแต่สีไม่เหมือนกันสีที่จะออกเป็นแนวพาสเทลอันนี้จะเป็นเขียวเข้ม
อุ้ยของอันนี้แน่นมากของออนไลน์หลวมมากก็ว่าแล้วทำไมถูกกว่าเยอะมากตั้ง5 เท่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลองกับผิวเขาให้ดูนะทุกคนอันนี้เป็นออนไลน์
นี่ออฟไลน์
อันนี้ได้ไหม
อุ้ย อุ้ยสีต่าง
อุ้ยเรื่องสัมผัสต่างมากต้องลองทากับหน้าดู คุณเป็นไรไหมอ่ะ
จะดีเหรอ
ทาคนละครึ่งหน้าให้หน่อยจะได้เห็นความต่างเลย
มันถึงทาหน้าแกคนละครึ่งใช่ไหม
ใช่ มาทุกคนเขาจะลองพิสูจน์ด้วยหน้าเขาให้ดูว่ามันต่างกันไหม
แต่สีต่างกันเลยนะ แต่จริงๆชอบสีอ่อนนะ
เฮ้ยทำไมอันกว่า
ทำไม
ติดมาวะ
ทาไม่ค่อยติดอ่ะ
ใช่ใช้น้ำหนักมือเท่ากันเลยแต่ว่าทำไมรู้สึกมันไม่ติดหน้า
หมอแกน่ากลัวจำไม่ได้ ถ้าแกทาไงติดรูจมูกแกหายใจเข้าไปแล้ว ฟัดมันออกมา
ข้างขวามันไม่ติดอะ มันเนื้อมันแข็งติดยากมากข้างซ้ายมันเนียนแล้วก็นุ่มมากเลยต่างมากทุกคนออนไลน์คือแบบต้องดูให้ดีมากๆเลยได้ของปลอมมากครั้งนี้ออฟไลน์ชนะค่ะชีวิตจริงชนะไปแล้วหิวข้าวแล้วไปหาข้าวกินกันดีกว่าแกต้องไปซื้อข้าวส่วนเขาจะสั่งข้าวมากิน
โอ้ยน้ำลายกระเด็นเข้าปาก
เขาจะสั่งเซตนี้นะทุกคนเซตย่างพร้อมทาน Signature Together Set 1,099 บาทคืออันนี้เลย ส่วนทัศนะจะไปซื้อเซตนี้เหมือนกันเลยทุกคน Signature Together Set เนี่ย แต่จะเป็นเซตของออฟไลน์ มาดูว่าราคาจะเหมือนกันไหม และคุณภาพของที่ได้และปริมาณที่ได้ จะเท่ากันหรือเปล่า
บอกขับรถเนี่ยเหยียบเหยียบปล่อยปล่อยเบรกเบรกคันเร่งคันเร่งต้องขึ้นนั่งนั่งยืนยืนถอยรถจอดรถ
ระหว่างรอข้าวมาส่งทุกคนกำลังจะแต่งหน้า หน้าข้างที่ทาของปลอมทุกคน สิวขึ้นเร็วมาก ไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมอ่ะ แต่สิวมันขึ้นมันคันอ่ะ ข้าวมาส่งแล้วทุกคน แต่ว่ามีทำหกนิดหน่อยนะ ก็โอเคไม่เป็นไรกินได้ นี่เดี๋ยวเขาเปิดให้ดูว่าได้อะไรบ้างนะในเซต1,099โว้ ในเซตนะทุกคนเขาก็จะมี ผักโขม หัวไชเท้าถั่วงอกกิมจิน่ากินมากหอมมากทุกคน หมูเขาย่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราพร้อมกินเลย
เนื้อ
เนื้อ
3 ชั้น
นี่หมูที่ได้จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีเห็ด แล้วก็มีพวกผักมาให้นะคะ มีซอสมาให้1 2 3 4 4 อย่างค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยจะมีหมูเผ็ดด้วย
เนี่ย มันน่าเลยนะ
มันน่าเรื่องมัน
มันน่ามั่นใจดี
ทุกคนและนี่คือเซตทั้งหมดที่ได้อ่ะให้ทุกคนจำภาพเอาไว้ว่าได้ประมาณนี้
ผักแค่2 ห่อ
แล้วก็ข้าว2 จาน
ถ้ากิน2 คนจะอิ่มจริงเหรอ
มันเขียนไว้3 หรือ 4 คนไม่หรอ เซตหนึ่งอะ
ดูมันน่ามั่นใจดีท่านพากันไปดูของจริงดีกว่ากินที่ร้านได้เยอะกว่านี้
มันก็ต้องเหมือนกันหรือเปล่า
เซตเดียวกันด้วย ที่สำคัญราคาที่ร้านถูกกว่า ตามมา
ไม่เชื่อ
ไม่ signature เหมือนกันกินได้ 3-4 คน
เฮ้ย ราคา
699 บาท เอานี้เซตหนึ่งครับเพ่อะไรคุณจะมายืดอะไรตรงนี้ คุณมีอะไรให้ยืดนะเหรอตอนนี้
นั่งไม่ได้เลยไง
คุณแพ้ผมแบบหมดลูกหูลูกตานี่ผักพวกนี้เติมได้ไม่อั้นเลยใช่ไหมพี่
เฮ้ยทุกอันเลยเหรอคะ
โอ้โห
อันนี้ด้วยเหรอ
ของแกได้กี่อันนะ2 อันนี้ได้กี่อันนะชุดหนึ่ง
เกลียดความล่าเริงเกินเบอร์อะ
เราไม่ต้องย่างเองเหมือนกันนะครับ
โหเนื้อใหญ่มาก
ย่างให้สดๆเลยดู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  โอ้ อันนี้เป็นเนื้อกับหมูผสมกันใช่ไหมพี่ โอ้ชิ้นเบลเลอร์นะดูเยอะนะ เป็นยังไงนี่โอ้แผ่นโคตรใหญ่นะทุกคน
จริง
ผมว่าถ้าเกิดเราจะนับจำนวนชิ้นแข่งกับอาจุมม่าน่าจะยากเพราะว่าจำนวน
การหั่นเขาไม่เหมือนกัน
ขนาดอะมันไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าดูรวมๆคือก็ได้พอๆกันแต่ว่าที่นี่ เติมเครื่องเคียงไม่อั้นผักไม่อั้นเติมข้าวไม่อั้นด้วยป่ะพี่ อ๋อข้าวต้องสั่งเพิ่มอ่ะแกดูอยู่มาจากไหน แกดูแบบไม่ยั้งเลยมือ สุดยอด
คำใหญ่ยัดไม่หมด
ไปตายอดตายอยากมาจากที่ไหนกันครับ
อ่ะให้แกเลือกบ้างแกอยากซื้ออะไร
ฉันอยากลุ้นดวงรู้สึกช่วงนี้ดวงกำลังมาเลยอะ
มันมีขายออนไลน์ด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่ะแต่ฉันจะซื้อที่แผงข้างหน้าเนี่ยแหละ
มาดูดีว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์กับออฟไลน์อ่ะอันไหนอ่ะราคาจะถูกกว่า
คะ ใบละ100จากชุดละ 200 นะ
ไปอร่อยเหรอ นี่ครับ
โอเค หนึ่งใบนะ
ครับ6 ล้าน นี่เลยของฉันไปเลือกเลขมากับมือถูกกันแน่นอนฉันเดินดูทุกร้านละราคาแค่100ถึง120 บาทแต่เนี้ยซื้อมา100เว้ยในแอปจะสู้เดินออกไปซื้อได้ไงบวกเพิ่มมาแล้วเพราะเราไม่ต้องเดิน
No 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 นี่ดูของเขา เขาเพิ่งรู้ ในแอปมีทุกเลข80 บาทคนดูดิ80 บาทหมดเลยอะไม่ว่าจะเลขอะไรก็80 บาทเว้ยในแอปเป๋าตัง มีทุกเลขให้เลือก เขาซื้อแบบดิจิตอลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเขาซื้อมาแค่80 บาท ดูดิ ราคาต่างกัน 20-40 บาทเลย ไปเดินซื้อจริงๆแพงกว่านี้อีกนะ
มันเขียว80จริงด้วย
แต่จริงๆ แกรู้ป่าวว่าเขามีการรณรงค์ซื้อขายสลากตามราคา 80 บาท โดยไม่สนับสนุนการจำหน่ายเกินราคา ซื้อในแอปเนี้ยคือถูกต้อง บางทีมีลดราคาก็ถูกกว่าด้วยนะ บอกแล้วทัศ
ฉันจะฉีกมันทิ้ง
เพิ่งเขาก็เพิ่งรู้ว่าแบบมันมีขายแบบ 80 บาทในแอปอะเพราะปกติอะเวลาเขาซื้อออนไลน์อะแพงกว่า 80 บาท อันนี้คือแบบแอปเป๋าตังคือราคาตรงมากทุกคน ราคาที่ถูกต้องถ้าซื้อเลขอะไรมันจะถูกปะเนี่ย
ไม่บอก
เฮ้ย เขาห้ามบอกกัน
เอาเหรอ
เฮ้ยหิวน้ำ
ร้อนใช่ไหมเมื่อกี้ออกไป งั้นเดี๋ยวเราสั่งน้ำกันดีกว่าทุกคนทัดนะคะ ชอบกิน โฮจิชะ เอาอันที่แกชอบกินเลย
โอ้ยเข่าเข่าไม่ดีใช่ไหม โฮจิชะ เรามันสายชาอยู่ละ165 บาทเกรด C เหรอ คือเกรด C
อันนี้นะคะทุกคนเขาได้ออนไลน์มาราคา139 บาท คือจริงๆมันขาย165 บาท แต่ว่ามันมีส่วนลด
ฉัน165
ฉันแบบราคาไม่ลดนี่นะ
ใช่ฉันซื้อมา165
ใช่ส่วนใหญ่ออนไลน์มันจะมีลดทุกคน ค่าส่งฟรีอีกข้างบ้าน ทุกคนขนาดเปิดแอร์ยังร้อนเลยอะ
อะไรอะ
เราสั่งไอติมกินกันไหมพี่
โอ้ต้องเดินอีกอะขับรถไปโคตรติด
พี่ใจเย็นๆ ไปซื้อไอติมช็อกโกแลตดูไบกันดีกว่า สั่งออนไลน์กันค่ะทุกคน
ห่วงขากันเลย
พี่คะไอติมหรือเปล่า ได้แล้ว79 บาทนะ แต่ทัดออกไปข้างนอกไม่รู้ว่าของทัดกี่บาทจึงเฮ้ย ได้เป็นตลับแบบนี้ ช็อกโกแลตดูไบ เฮ้ย ลงได้ ช้อนขอร้องแข็งกว่านี้หน่อยเถอะ หอมถั่วพิสตาชิโอมากอร่อยอ่ะทุกคนว่าของทันจะกี่บาทวะ
ผมบอกแล้วว่าทีมชีวิตจริงเนี่ยกำไรมันเยอะ มาถึงที่ได้ประสบการณ์ดีๆแถมได้ชิมฟรีชิมได้ก่อนใช่ไหม ชิมได้ก่อน ให้เต็มช้อนเลยนะ อร่อยมากแล้วมีใครแบบว่ามาชิมทั้งหมดเลยไหมพี่แบบทุกรสเลยเงี้ย เฮ้ยพี่คนนี้กว่ากูแล้วให้เต็มช้อนอยู่นะ ปกติสกู๊ปละเท่าไหร่พี่69หนึ่งสกู๊ปนะ ถูกกว่าของจุมาอ๋อพิตาชิโอสกู๊ปหนึ่งครับผม9 บาทหนึ่งลูกคุ้มมาก พิตาชิโอโคตรอร่อย คล้ายๆดูไบเราเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะทุกคน โลกจริง vs โลกจอ ทุกคนชอบโลกไหนมากกว่ากันคะแต่สำหรับเขาน่ะออนไลน์ number one นอกจากจะถูกกว่าก็จริง แต่ก็ยังมีเรื่องของความตรงปกอีกนะ ดังนั้นน่ะถ้าใครจะซื้อออนไลน์นะคะ ต้องซื้อแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้น ต้องเช็คให้ดีด้วยว่าของจริงหรือเปล่า อย่างแอปเป๋าตังเนี่ยคือเชื่อถือได้ ถ้าซื้อสลากเนี่ยก็ต้องเป็นราคาซื้อขายที่ถูกต้อง ส่วนออฟไลน์เนี่ยก็ได้ลองของจริงได้ประสบการณ์ได้เปิดโลก ใช้เวลานานกว่า แต่ความตรงปกเนี่ยไม่จกตา ดีทั้งคู่แต่ต้องเลือกว่าเราสะดวกอันไหนที่สุดและคุ้มค่าที่สุด เพราะว่ามันต่างกันนะทุกคนจากวันนี้ที่ไปพิสูจน์มาเนาะ
มันก็มีทั้ง อันนั้นดีอันนี้ดี อยู่ที่ว่าสะดวกแบบไหนแต่ถ้าเกิดเป็นผมผมจะเลือกออนไลน์แหละผมขี้เกียจขับรถไป
ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่ามันเหมือนกันแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่เหมือนกันก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาด้วย วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ก็ใครอยากรู้ว่าเราจะอัปเดตว่าเราได้ที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งไหม
เฮ้ยทุกคนรอดูเลย ทุกคนเห็นเลขของเราไปแล้วเราอาจจะไม่ถูกทั้งคู่ก็ได้ หรืออาจจะถูกก็ได้ แต่คิดว่าไม่น่า <laughs> ไม่เคยถูก
ฉันอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ช่วงนี้ดวงฉันกำลังขาขึ้น
ว่าแล้ว พาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ใช่สลากกินแบ่งรัฐ